สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องดราก้อนบอลไคตอนเบจิต้ากันนะครับ พระเจ้าพาโกคูไปพร้อมกับร่างกายไปยังอีกโลกหนึ่งบลูมาจะนำสเกาเตอร์ของ Raditz ไปซ่อมเพื่อค้นหา Yamcha Tien Shinhan และ Chiaotzu พิกโกโลจะเอาตัวลูกชายของโกคูซุนโกฮังไปฝึกวิชา เด็กคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับชาวไซย่าในอีก1 ปีข้างหน้า ในชีวิตหลังความตาย พระเจ้าพาโกคูมาขออนุญาตท่านเอมม่าให้เดินทางไปหาท่านไคโอผ่านทางถนนอสรพิษ ขณะที่โกคูเริ่มออกเดินทางไปตามถนนอสรพิษที่มีความยาวล้านกิโลเมตร คุริรินก็พยายามจะบอกจิจี้ว่าสามีเธอตาย ลูกชายเธอถูกลักพาตัว แต่ก็ไม่กล้าพอ ทางด้านพิกโกโลได้พูดตรงๆกับโกฮังว่าพ่อมึงตาย ถ้ามึงไม่อยากตายจงฝึกวิชาให้เก่งขึ้นเพื่อต่อสู้กับชาวไซย่าที่แข็งแกร่งที่จะมายังโลกนี้ในอีก1 ปีข้างหน้า เขาแสดงพลังของโกฮังให้ดูโดยการขว้างเด็กน้อยไปยังก้อนหิน ซึ่งโกฮังก็ทำลายได้อย่างราบคาบ ดูเหมือนว่าโกฮังจะมีพลังแฝงมากกว่าที่พิกโกโลคาดเอาไว้ การฝึกของโกฮังเริ่มต้นขึ้น ขณะที่เด็กน้อยกำลังยืนฉี่อยู่นั้น ไดโนเสาร์ก็ยืนน้ำลายไหลอยู่ข้างหลัง โกฮังวิ่งหนีไดโนเสาร์แต่เมื่อจวนตัวพลังแฝงก็ตื่นขึ้น เขากระโดดสูงขึ้นไปบนยอดเขาที่ไม่รู้ว่ากระโดดขึ้นมาได้ยังไง ระหว่างนั้นรูมาก็ซ่อมแซมสเกาเตอร์จนเสร็จ โดยเปลี่ยนมันให้กลายเป็นภาษาโลก เธอลองวัดค่าพลังของผู้เฒ่าเต่า จากนั้นก็คุริริน ดูเหมือนว่าคุริรินจะมีพลังเหนือกว่าผู้เฒ่าเต่านะ ยาจิโรเบ้ก็มาถึงพร้อมกับหมายเรียก โดยให้คุริริน Yamcha Tien Shinhan และเจ้าสึไปรายงานตัวกับท่านคารินที่หอคอยคาริน แมวเหมียวจะส่งทุกคนไปฝึกวิชากับพระเจ้า ยาจิโรเบ้ก็ต้องไปด้วย และบอกกับลูมาอีกด้วยว่ายังไม่ต้องชุบชีวิตโกคู เพราะเขาก็กำลังฝึกวิชาอยู่ที่ยมโลกด้วยเช่นกัน ไม่นานจีจี้กับพ่อตาก็ตามหาสามีกับลูกชายที่หายไปที่บ้านเตา ผู้เฒ่าเต่าบอกข่าวร้ายแก่จีจี้ผู้ซึ่งล้มทั้งยืน ทางด้านโกหังที่เกิดปวดฉี่ขึ้นมาในตอนกลางคืน มองเห็นพระจันทร์เต็มดวงที่สวยงาม ฉับพลันเขาก็กลายร่างเป็นลิงยักษ์อาละวาดไปทั่วบริเวณ สร้างความเสียหายให้กับบริเวณนี้เป็นอันมาก พิกโกโลเห็นเช่นนั้นจึงได้ทำลายดวงจันทร์ โกฮังก็กลับคืนสู่ร่างเดิม เพื่อความปลอดภัยพิกโกโลจึงดึงหางโกฮังออก แล้วก็มอบชุดฝึกแบบเดียวกับโกคูให้พร้อมกับดาบหนึ่งเล่ม แต่ที่ตัวอักษรบนชุดฝึกไม่ใช่คาเมะนะ แต่เป็นมาจินที่แปลว่าปีศาจแทน อีก 6 เดือน ถ้าโกฮังยังอยู่รอดปลอดภัย ก็เตรียมตัวรับการฝึกวิชาอันหฤโหดจากพิกโกโลได้เลย 6 เดือนผ่านไปดูเหมือนว่าโกฮังจะใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้ดีนะ พิกโกโลจึงตัดสินใจเริ่มฝึกเด็กชายเป็นการส่วนตัว ในขณะเดียวกันโกคูก็มาถึงจุดสิ้นสุดของถนนอสรพิษแล้ว เขาเห็นดาวเล็กๆอยู่ข้างบนที่มีแรงโน้มถ่วงเป็น10 เท่าของบนโลก นี่คือดาวของท่านไคโอ โกคูเห็นลิงคิดว่าเป็นท่านไคโอจึงทำท่าเลียนแบบเขา จนท่านไคโอบอกเขาว่าลิงเป็นสัตว์เลี้ยงชื่อบาบูรุส โกคูรู้สึกอายเล็กน้อย ถ้าโกคูอยากให้ไคโอสอนวิชาต่อสู้ให้ เขาจะต้องเล่นมุกทำให้ไคโอขำให้ได้สักก่อน เอ๋มุกตื้นๆของโกคูได้ผลครับ ไคโอขำจนท้องแข็ง ไคโอจึงบอกให้โกคูวิ่งไล่จับบาบรุสให้ได้ก่อน มันเป็นงานยากสำหรับเขา เพราะแรงโน้มถ่วงของที่นี่ โกคูจึงถอดชุดถ่วงน้ำหนักออกแล้วก็เริ่มไล่จับบาบรุส 3 สัปดาห์ผ่านไปโกคูก็สามารถจับบาบรุสได้สำเร็จ แล้วเขาก็ต้องเจอกับด่านต่อมา โกคูต้องตีเกรกอรี่ด้วยค้อนที่โคตรหนักอันนี้ โกคูพยายามอยู่2 สัปดาห์ก็สามารถเอาค้อนทุบหัวเกรกอรี่ได้ ไคโอก็พร้อมที่จะสอนวิชาการต่อสู้ให้กับโกคูกันแล้ว บนโลกการฝึกของโกฮังกับพิกโกโลก็ใกล้จะจบหลักสูตรเช่นกัน ทางด้านของทีมมนุษย์โลกพระเจ้าก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วเช่นกัน ทุกคนต่างก็แยกย้ายกันไปฝึกวิชาที่เหลือของตนยกเว้นยาจิโรเบ้ ไคโอทดสอบความสามารถของโกคูในการสร้างบอลเกงกิโดยใช้อิฐก้อนใหญ่เป็นเป้าหมายและโกคูก็ทำลายได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามไคโอเตือนโกคูถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการสร้างบอลเกงกิบนโลก ถ้าเป็นไปได้ขอให้ใช้ท่านี้เป็นวิธีสุดท้ายเท่านั้น เมื่อการฝึกเสร็จสิ้นลงโกคูส่งข้อความทางโทรจิตไปยังผู้เฒ่าเต่าให้ใช้ดราก้อนบอลเพื่อชุบชีวิตเขา ผู้เฒ่าเต่าบลูมาฮูรอนเรียกเทพเจ้ามังกรออกมาเพื่อขอพรให้ชุบชีวิตโกคูเฮโลบนหัวของโกคูหายไปแล้ว เขาจึงรีบเดินทางกลับทางถนนอสรพิษทางเดิมโดยเร็ว วันรุ่งขึ้นชาวไซย่าสองคนนัปปะกับเบจิต้าได้เดินทางมาถึงโลกใบนี้แล้ว เบจิต้าและนัปปะโผล่ออกมาจากกระสวยยานอวกาศ นัปป้าทักทายชาวโลกด้วยการระเบิดกวาดล้างเมืองหายไปในพริบตาเพียงครั้งเดียว จากนั้นทั้งสองคนก็ค้นหานักสู้ที่มีพลังการต่อสู้สูงที่สุดเพื่อถามหาดราก้อนบอล นักสู้ที่มีพลังมากที่สุดบนโลกนี้ก็คือพิคโคโล พิกโกโลโกฮังรับรู้ถึงการมาถึงของชาวไซย่าและคุริรินก็มาถึง ทั้ง3คนเผชิญหน้ากับเบจิต้ากับนัปป้า พิกโกโลได้รู้เป็นครั้งแรกว่าเขาเป็นชาวนาเมกไม่ใช่ชาวโลก พระเจ้าที่ดักฟังอยู่ก็เพิ่งรู้เช่นกัน ตามคำสั่งของเบจิต้า นัปป้าจึงหว่านเมล็ดลงในดิน แล้วก็เกิดไซไบแมนขึ้นมา 6 ตัว เทนชินฮัง ชาวสื่อและยำฉาบินเข้าร่วมการต่อสู้ เบจิต้ามีเกมตัวต่อตัวให้เล่น คุริลินเห็นเป็นโอกาสดีที่จะทวงเวลาเพื่อรอโกคู เทนชินฮังเผชิญหน้ากับไซไบแมนก่อน เทนชินฮังเอาชนะไซไบแมนได้ แต่ก่อนที่เขาจะจัดการกับมัน เบจิต้าก็ฆ่ามัน สิ่งนี้เป็นการกระตุ้นให้ไซไบแมนที่เหลือต้องเอาจริง คุริลินจะต่อสู้เป็นคนต่อไป แต่ยำชาจะขอสู้เอง ยำชาต่อสู้กับไซไบแมนได้อย่างดีทีเดียว เขาปิดฉากไซไบแมนด้วยพลังคลื่นเตา แต่ว่าไซไบแมนตัวนั้นมันยังไม่ตาย มันกระโดดขึ้นมากอดยำชาไว้ แล้วระเบิดตัวเองตายไปพร้อมกับยำชา สิ่งนี้สร้างความเศร้าโศกให้กับปูอานและบลูมาที่เฝ้าดูอยู่ที่หน้าจอทีวีที่บ้านเตา เบจิต้าล้อเลียนการตายของยำฉาโดยบอกนักรบแซดว่าให้กำจัดขยะออกจากสนามรบ สิ่งนี้ทำให้คุริลินโกรธแค้นจึงใช้ท่า Scattering Bullet กับไซไบแมนที่เหลืออีก 4 ตัว กับเบจิต้าแล้วก็นัปป้า ไซไบแมน 3 ตัวถูกฆ่าตายทันที 1 ตัวหลบไปได้ และชาวไซย่าก็อดทนต่อแรงระเบิด ไซไบแมนตัวสุดท้ายพยายามโจมตีโกฮัง แต่พิกโกโลฆ่ามันได้อย่างง่ายดายโดยการโยนขึ้นไปบนฟ้า แล้วปล่อยพลังทางปาก นัปป้าเตรียมพร้อมต่อสู้แทนไซไบแมน นัปป้าเผชิญหน้ากับนักรบแซดพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม เขาแข็งแกร่งเกินไป นัปป้าเลือกเทนชินฮังเป็นคู่ต่อสู้ เขาตัดแขนซ้ายของเทนชินฮังขาดอย่างง่ายดาย ในการกระทำที่สิ้นหวัง ชาวศึกผูกตัวเองกับหลังของนัปปะและเสียสละตัวเองโดยใช้ท่าคามิคาเซ่ แต่นัปปะไม่ได้รับอันตรายจากมันเลย เทนชินฮังเริ่มต่อสู้กับนัปปะด้วยความเศร้าโศกและโกรธเคืองกับการเสียสละของชาวศึก แต่ก็ถูกโต้กลับได้อย่างง่ายดายคุริลินพยายามช่วยเพื่อนของเขา แต่ถูกคลื่นระเบิดตอบโต้อย่างง่ายดายเช่นกัน เทนจินฮังยิงไตรบีมที่รุนแรงเป็นครั้งสุดท้ายใส่นัปป้า แต่ทำได้เพียงเป่าชุดเกราะของนัปป้าแตกออกนิดหน่อยเท่านั้น แล้วเทนจินฮังก็สิ้นใจตาย ตอนนี้นักรบแซดเหลือเพียง 3 คน ทีมไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากหวังว่าโกคูจะมาถึงในไม่ช้า ชาวไซย่าก็เรียนรู้เกี่ยวกับไพ่ตายและเยาะเย้ยแนวคิดนี้ จนกระทั่งคุริลินบอกว่าโกคูไปฝึกพิเศษมา พลังจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมาก เบจิต้ารู้สึกทึ่งกับความเป็นไปได้ที่ความแข็งแกร่งของโกคูจะเพิ่มมากขึ้นทำให้เหล่านักรบแซดได้ยืดเวลาตายออกไปอีก 3 ชั่วโมง เพื่อรอการมาถึงของโกคู โกคูมาไม่ทันในเวลา 3 ชั่วโมง นัปป้าจึงเริ่มการต่อสู้กับนักรบแซดอีกครั้ง แต่ว่าโกคูก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุดทางเดินอสรพิษแล้ว พระเจ้าก็รีบมารับโกคูเพื่อว้าไปยังโลกคนเป็นในทันที โกคูกระโดดลงมาจากวังพระเจ้าที่หอคอยคาริน คารินได้กว้างทัวเซนสึ2เม็ดสุดท้ายกับโกคู สงสัยที่เหลือน้อยเพราะยาจิโรเบ้แดกหมดแน่ๆ โกคูเรียกเมฆสีทองแล้วรีบบินไปยังสนามรบในทันที นักรบแซดรับรู้ถึงพลังคิของโกคูได้ และเมื่อเบจิต้าหยิบสเกลเตอร์มาใส่ดู ก็พบว่าคาคารอตมีพลังการต่อสู้ถึง 5,000 ทีเดียว เบจิต้าจึงสั่งให้นัปป้าฆ่านักรบแซดที่เหลือ ไม่อย่างนั้นเราจะลำบากในการต่อสู้ ไม่ต้องห่วง เราสามารถไปดาวนาเมกเพื่อหาดราก้อนบอลที่นั่นได้ นัปป้ายิงบอมเบอร์เด็กไปที่โกฮัง แต่พิกโกโลกระโดดเข้ามาขวางทางในวินาทีสุดท้ายเพื่อป้องกันโกฮังจากการระเบิด พิกโกโลเสียชีวิตจากบอมเบอร์เด็กของนัปป้าส่งผลให้พระเจ้าต้องเสียชีวิตไปด้วย รวมถึงดราก้อนบอลก็ต้องหายไป โกฮังเสียใจกับการตายของพิกโกโลระเบิดพลังความโกรธใช้ท่ามาเซนโกปล่อยใส่นัปป้า แต่ว่านัปป้าก็รับเอาไว้ได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวทำให้แขนของเขาชาเล็กน้อยแค่นั้น นัปป้าเตรียมที่จะกระทืบโกฮังผู้ซึ่งไม่มีแรงแม้จะหลบหนีแล้ว แต่ว่าจู่ๆเขาก็ขึ้นไปอยู่บนเมฆสีทองซะอย่างนั้น เบจิต้ารับรู้ได้ในทันทีว่าโกคูมาถึงแล้ว เขาได้หักทัวเซนสึเป็นสองท่อนแล้วก็แบ่งให้คุริรินกับโกฮังกิน จากนั้นโกคูก็เข้าต่อสู้กับนัปป้าในการต่อสู้ครั้งนี้ แม้ว่านัปป้าจะพยายามมากแค่ไหน แต่เขาก็ไม่ได้แม้แต่ขี้ตีนของโกคูเลย เบจิต้าจึงตัดสินใจยุติการต่อสู้ครั้งนี้เห็นทีเขาต้องลงมือเองซะแล้ว เมื่อเบจิต้าพร้อมที่จะเข้าสู่การต่อสู้ นัปป้าที่รู้ว่าเขาพ่ายแพ้จึงขอที่จะฆ่าคุริรินกับโกฮังทิ้งท้าย โกคูรีบตามไปทันที แต่ดูเหมือนว่าเขาจะตามปีศาจชาวไซย่าคนนี้ไม่ทัน ไม่มีทางเลือกแล้ว โกคูจึงใช้ท่าไคโอเคนเพื่อตามนัปป้าและโจมตีเขาจนหมดสภาพ โกคูโยนนัปป้าออกไปต่อหน้าเบจิต้าแสดงความเมตตาให้ออกไปจากโลกนี้ซะ แต่เบจิต้าไม่คิดอย่างนั้น เมื่อชาวไซย่าที่ไร้ประโยชน์ เบจิต้าจึงฆ่านัปป้าอย่างไร้ความปราณี คุริรินแนะนำให้โกคูไปต่อสู้กันที่อื่น เกรงว่าศพของเพื่อนๆจะเสียหาย และเราสามารถชุบชีวิตเพื่อนๆได้อีก รายละเอียดเอาไว้โกคูชนะเบจิต้าก่อนแล้วจะเล่าให้ฟัง โกคูบอกให้คุริรินและโกฮังไปที่บ้านเตาเพื่อที่เขาจะได้ต่อสู้กับเบจิต้าโดยไม่มีสิ่งรบกวน โกคูพาเบจิต้าย้ายไปยังสมรภูมิใหม่ ชาวไซย่าเลือดบริสุทธิ์2คนสุดท้ายของจักรวาลได้เริ่มต้นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งสองดูจะเข้าคู่กันในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างไรก็ตามเบจิต้าก็เพิ่มพลัง โกคูก็โจมตีอย่างรุนแรงโดยใช้ไคโอเคนปกติ แต่เมื่อตระหนักถึงภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกโกคูจึงเตรียมไคโอเคน2เท่าแต่มันก็ยังไม่เพียงพอในไม่ช้าโกคูก็ตระหนักว่าแม้แต่ไคโอเคน2เท่าก็ยังไม่เพียงพอต่อการเอาชนะคู่ต่อสู้เขาจึงตัดสินใจที่จะผิดสัญญากับไคโอเตรียมใช้ไคโอเคน3เท่าเสี่ยงที่ร่างกายจะรับไม่ไหวโกคูพุ่งเข้าใส่เบจิต้าด้วยการเพิ่มพลัง3เท่า ด้วยพลังและความเร็วที่เพิ่มขึ้นแต่เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดจากการใช้ไคโอเคน3เท่า หลังจากนาทีที่เข้มข้นของการต่อสู้ที่เหลือเชื่อเบจิต้าก็เต็มไปด้วยความโกรธในขณะที่เขาตระหนักว่าระดับพลัง 24,000 ของโกคูนั้นเกิน 18,000 ของตัวเองไปแล้วดังนั้นเขาจึงพยายามทำลายโลกด้วยท่ากาลิกันอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาโกคูตอบโต้ด้วยพลังคลื่นเต่าไคโอเคน3เท่า ดูเหมือนว่าพลังของโกคูจะไม่มากพอเขาจึงเพิ่มพลังไคโอเคนเป็น4เท่าเพื่อเอาชนะกาลิกันของเบจิต้าทุ่มพลังทั้งหมดของเขาไปที่พลังคลื่นเต่าและระเบิดเบจิต้าขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ยาจิโรเบ้ซึ่งซ่อนตัวอยู่ตลอดการต่อสู้ออกมาแสดงความยินดีกับโกคูแต่แม้การตบอย่างเป็นมิตรจากเขาก็ยังทำให้โกคูเจ็บปวดอย่างมากทำให้ยาจิโรเบ้ผิดหวังโกคูเผยว่าเบจิต้ายังมีชีวิตอยู่ทำให้ยาจิโรเบ้หนีไปอีกครั้ง ในขณะเดียวกันเบจิต้าก็สามารถปลดปล่อยตัวเองจากพลังคลื่นเต่าไคโอเคนของโกคูได้ด้วยความโกรธเคืองต่อชาวไซย่าชั้นต่ำอย่างโกคูเขาตัดสินใจแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ซึ่งมันจะเพิ่มความสามารถให้เขาเป็น10เท่าเบจิต้ามองหาดวงจันทร์ไปทั่วแต่กลับสับสนมากที่ไม่พบดวงจันทร์ เบจิต้าตระหนักว่าดวงจันทร์ถูกทำลายลงเพื่อป้องกันไม่ให้เขาและนัปป้าแปลงร่างเป็นลิงยักษ์จึงคิดแผนใหม่เขาก็กลับไปที่สนามรบต่อหน้าโกคูเขาปล่อย power ball ที่จำลองผลกระทบของดวงจันทร์แม้ว่าการสร้าง power ball จะทำให้เขาสูญเสียพลังไปมากแต่ก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนเบจิต้าให้กลายเป็นลิงยักษ์ คุริลินและโกฮังสังเกตเห็นลูกบอลพลังอันสดใสจากระยะไกลจึงตัดสินใจกลับไปช่วยโกคู ความหวังเดียวของโกคูคือบอลเกงกิเขาต้องการเวลาที่จะรวบรวมมันขอแค่10วินาทีก็ยังดี โกคูใช้ท่าของเทนชินฮังพลังแสงอาทิตย์ทำให้สายตาของลิงยักษ์พร่าลงชั่วขณะเขาใช้โอกาสนี้รวบรวมพลังเพื่อสร้างบอลเกงกิขึ้นมา แต่ว่าลิงยักษ์สายตาดีขึ้นแล้วมันปล่อยพลังโจมตีโกคูก่อนที่เขาจะรวบรวมมันได้เสร็จโกคูถูกโจมตีอย่างหนักจนง่อยเปลี้ยลิงยักษ์เบจิต้าพยายามที่จะเผด็จศึกโกคูแต่ว่าโกคูก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายยิงไปที่ดวงตาของลิงยักษ์ ลิงยักษ์เบจิต้าเจ็บปวดยิ่งนักเขาหยิบโกคูขึ้นมาเตรียมที่จะบีบให้แหลกตายคามือคุริลินและโกฮังก็มาถึงทั้งสองวางแผนที่จะตัดหางเบจิต้าแต่ว่าเบจิต้าก็รู้ทันหลบคลื่นพลังที่คุริลินปล่อยออกมาได้แผนการล้มเหลวซะแล้ว แต่ยาจิโรเบ้ก็ใช้โอกาสนี้ตัดหางของลิงยักษ์เบจิต้าขาดสะบั้นด้วยดาบของเขา เบจิต้ากลับสู่ร่างเดิมและต่อสู้กับโกฮังอย่างสูสี โกคูมอบบอลเกงกีให้กับคุริดินเพื่อใช้มันโจมตีเบจิต้า ขณะที่โกฮังและเบจิต้ายังคงต่อสู้กันต่อไป คุริดินยังคงเล็งบอลเกงกิไปที่เบจิต้า โกฮังนั้นด้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่เขาก็สามารถรับมือกับเบจิต้าได้ เมื่อเบจิต้าตอนโกฮังจนมุมจู่ๆคุริดินก็สัมผัสได้ถึงพลังชั่วร้ายของเบจิต้า เป็นจังหวะเดียวกับที่ยาจิโรเบ้ตะโกนใส่คุริดินว่าให้รีบทำอะไรสักอย่าง น่าเสียดายที่เบจิต้าได้ยินเรื่องนี้ และเมื่อคุริดินขว้างบอลเกงกิออกไป เบจิต้าก็กระโดดหลบมันได้ ตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปยังโกฮัง ตามคำแนะนำของโกคู โกฮังก็ผลักบอลเกงกิกลับไปที่เบจิต้า เขาโดนบอลเกงกิเข้าไปแบบเต็มๆเบจิต้ารอดตายจากบอลเกงกิมาได้ เขาก็ระเบิดพลังทำร้ายเหล่านักรบแซดทุกคน หางของโกฮังงอกออกมา แล้วโกฮังก็กลายเป็นลิงยักษ์ต่อสู้กับเบจิต้า เบจิต้าถูกลิงยักษ์โจมตี แต่เขาก็แก้เกมได้โดยการเฉือนหางของโกฮัง แต่โกฮังก็ล้มลงทับร่างเบจิต้าจนนอนสงบนิ่ง เมื่อรู้ว่าตัวเองหมดหนทางต่อสู้ เบจิต้าก็เรียกยานอวกาศมารับ หวังที่จะหลบหนีออกจากโลก คุริลินจึงคว้าดาบของยาจิโรเบ้และเตรียมที่จะฆ่าเขา คุริลินจะฆ่าเบจิต้าได้สำเร็จหรือไม่